โลมา part ใหม่แล้วนะครับ มาเจอกันกับ Minecraft เซิร์ฟสร้างควบสร้างสรรค์นะครับ หิวอ่ะ โห นั่นไง เจอเสื้อดำแล้ว part นี้ เราต้องล่อมันใจ มาทำควบกัน part นี้เราจะมาทำควบกัน โห มันให้มาเริ่มใหม่นะ เริ่มใหม่ ที่หนึ่งเลยอ่ะ อืมทำไมบักเข้าไปอ่ะ ทำไมบักเข้าไปอ่ะ กดซ้ายหนึ่งขวาสองที่ เอ็น พี ซี ซ้ายหนึ่ง ขวาสอง และ แล้ว กดซ้ายหนึ่งขวาสอง เนี่ย ซ้ายหนึ่งขวาสอง ไอ้ขวาก็สองแล้วเนี่ย ทำไง นายต้องพิมพ์ <laughs> พิมพ์อีกแล้ว เฮ้ย จะไปไกลทำไม C A N C L E เอ้ย C A N C L C E L แล้ว รู้ตาอีจอยชาลลินยาหับจง กันน้ำใจอบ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 บิจิไม่กันใจ อบอบ กดซ้ายแล้ว ขวาอย่างที่เราบอก ดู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 ให้มันดูเลย ดู ดู อุ๊ยมันหายไปเลยอ่ะ เฮ้ยมันหายไปเลยน่ะเห็นไหม แปลกประหลาดแล้ว นี่ไงได้แล้ว